โอเคครับผม ทีนี้หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องการวิธีการศึกษาโครงสร้างโลกไปแล้วเราก็มาเข้าเรื่องต่อไปครับ คือ เรารู้แล้วว่า ศึกษายังไง ทีนี้ก็มาแบ่งโครงสร้างโลกกันเลย ทีนี้ก่อนอื่นเลยคือ เราศึกษาปุ๊บเราพบว่าโลกไม่ใช่ของแข็งตลอดถูกไหม เพราะว่าอะไรเพราะว่ามี part ตรงนี้อยู่ ที่เป็นของเหลวถูกไหมครับ น้องยังจำกันได้เนาะ ทีนี้เรารู้อะไรอีกเราพบว่าที่100ถึง400กิโลเมตรเนี่ยความเร็วไม่สม่ำเสมอ คือบริเวณนี้ แถวๆนี้ฮะเห็นป่ะตรงเนี้ยปื๊ด ตรงนี้ ความเร็วมันแบบ แกว่งมั่วๆนะดูไม่สม่ำเสมอแต่ความจริงมันมีเทรนด์อยู่นะคืออะไรคือมันจะลดลงจึกหนึ่งแล้วมันก็จะโยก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 ถูกป่ะแล้วก็จะมาสุดตรงนี้ถูกป่ะครับ นี่โยกมันจะลดลงจึกหนึ่งแล้วก็โยกแล้วก็สุดตรงนี้หลังจากนั้นก็จะเด้งขึ้นไป แล้วก็พุ่งตรงเนาะโอเคมีอะไรอีก ที่ประมาณ600กิโลเมตรความเร็วเพิ่มขึ้นเฉียบพลันก็คือตรงนี้ครับ บริเวณนี้ กับบริเวณนี้ ที่จู่ๆความเร็วก็พุ่งขึ้นแบบเฉียบพลันเลยเนาะโอเคเรารู้อะไรอีกฮะ ที่ 5,140 เอ้ยโทษนะมีอีกอันหนึ่ง ที่ 2,900 กิโลเมตรเนี่ย S wave หาย คือตรงนี้ไง 2,900 กิโลเมตร S wave หายเนาะ มีอันนึงคือที่ 5,140 กิโลเมตร P wave เพิ่มขึ้นอย่างมากคือ ตอนแรกเนี่ยครับ P wave มันลดลงถูกไหม ทีนี้พอมาถึงจุดนี้ ปุ๊บ จู่ P wave ก็โดดปุ้ง ขึ้นมา แล้วก็มีกลับมามีความเร็วเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ใช้ความรู้พวกนี้ฮะ สิ่งที่เรารู้ทั้งหมดจากกราฟเนี้ยฮะมาแบ่ง โลกออกเป็นชั้นๆครับผมแบ่งยังไง ก็แบ่งได้เป็น4ชั้นครับผมชั้นแรกคือชั้นลิโทสเฟียร์ คือ น้องอาจจะไม่เห็นเพราะมันบางมากๆแต่คือมันคือชั้นตรงนี้ฮะ ชั้นก่อนที่มันจะหักเข้าอ่ะ ตรงนี้เห็นไหมฮะ ชั้นตรงนี้ชั้นตรงนี้ชั้นตรงที่พี่วงสีดำไว้ ชั้นบริเวณนี้ฮะ ปึ๊บ พูดง่ายๆคือชั้นที่ความลึกตั้งแต่0ถึง100กิโลเมตร นี่ตรงนี้ฮะ0ถึง100กิโลเมตร เราค้นพบอะไรอีกความเร็วต่ำ ถูกไหมครับ แล้วก็โอเคเราเรียกมันว่าลิโทสเฟียร์ จำเนาะจำเนาะลิโทสเฟียร์นะครับ0ถึง100กิโลเมตรความเร็วต่ำ หลังจากนั้นก็เป็น asthenosphere ครับผม asthenosphere คือช่วงไหน asthenosphere คือช่วง100ถึง600กิโลเมตรก็100ถึง600คือช่วงไหนช่วงสีเขียว รวมกับสีส้มเนี่ยฮะ ตรงนี้ฮะตรงนี้ครับสังเกตไหมเขียวกับส้มรวมกันเนาะก็จะได้ตรงปีกกาสีแดงนี้ก็คือช่วง100ถึง600กิโลเมตร ซึ่งเขาก็จะแบ่งออกเป็น2 part ครับ คือ part แรก มีชื่อว่า low velocity zone คือช่วงที่มีความเร็วลด ช่วงไหนเอ่ยที่มีความเร็วลดคือช่วงนี้ฮะเห็นไหมตรงที่มันหักลงตรงเนี้ย ที่จู่ๆความเร็วมันก็หักลงไปนิดนึงแล้วค่อยกลับมาขึ้นใหม่ตรงนี้เขาเรียกว่า low velocity zone ครับคือบริเวณที่ เป็นหินใต้สมมติตรงนี้มันติดกับ lithosphere เลย ถึงกับ lithosphere เป็นอย่างนี้ แล้วมันก็จะมาถึง low velocity zone ที่มันก็ติดอยู่กับ lithosphere แต่ว่าตรงนี้ฮะความร้อนเนี่ยมันพอดีพอดีที่ทำให้หินเนี่ยมันหลอมนิดนึงไม่ได้หลอมแบบเป็นน้ำเนาะไม่ได้หลอมแบบเป็นของเหลวทั้งหมดแต่หลอมแบบเขาเรียกว่าเป็นพลาสติกครับก็คือเป็นเหมือนถุงกระดาษนะฮะคือไม่มีความหนาแน่นต่ำแล้วก็ โครงสร้างไม่สมดุลเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ความเร็วของ P wave และ S wave เนี่ยลดลงครับเขาเรียกว่า low velocity zone ตรงนี้ เนาะโอเค แต่หลังจากนั้น พอพ้น low velocity zone ปุ๊บก็จะเข้าสู่บริเวณ ตรงนี้ฮะ เข้าสู่บริเวณนี้ เห็นเส้นสีม่วงไหมบริเวณจากนี้ถึงนี่ นะครับซึ่งบริเวณนี้มีลักษณะยังไงบริเวณนี้เนี่ยครับก็จะ เรียกว่า transitional zone ครับคือความเร็วเนี่ยเพิ่มขึ้นแต่ไม่ได้เพิ่มสม่ำเสมอคือมันเพิ่มแบบแปลกๆเพิ่มแบบกึกๆอยากเพิ่มก็เพิ่มไม่อยากเพิ่มก็ไม่เพิ่มอะไรเนี่ยคือแบบกึกๆกึกๆกึกกึกนะครับเรียกว่า transitional zone นะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็ คือ อย่าง ก็คือเลยชั้นที่เป็นพลาสติกลงมาถูกไหมเข้าสู่ transitional zone คือบริเวณที่มันกลับเป็นของแข็งละเพราะว่ามีความดันมันได้รับความดันนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็จะเป็นของแข็งเหมือนเดิมแต่ว่าถามว่าแล้ว สภาพที่ความเร็วเพิ่มขึ้นแบบไม่เป็นระเบียบเนี่ยเกิดจากอะไรเพราะว่าถึงจะเป็นของแข็งเนี่ยแต่ก็ไม่ใช่เป็นของแข็งที่สมบูรณ์เท่าไหร่พูดง่ายคือมันก็ยังมีเหมือนกับว่าทรายปนน้ำอะครับคือมีของแข็งที่มันก็บางส่วนที่เป็นพลาสติกเหมือนกันทำให้ความเร็วเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นแบบสม่ำเสมอคือ ตรงไหนที่ความหนาแน่นมากหน่อยก็จะขึ้นลดก็จะขึ้นยาวๆตรงไหนที่ความหนาแน่นน้อยก็จะขึ้นช้าๆนะครับโอเค ประมาณนี้สรุปว่าตอนนี้ เรารู้จักอะไรบ้างแล้ว เรารู้จักลิโทสเฟียร์และรู้จัก แอสทีโนสเฟียร์ฮะ ครับผมซึ่งแอสทีโนสเฟียร์ทวนอีกครั้งแบ่งออกเป็น2โซนคือ low velocity กับอีกอันนึงคือ transitional โอเคนะครับ low velocity zone กับ transitional zone ครับผม ต่อจากนั้น เดี๋ยวนึงนะอ่ะเกือบก็จะเข้าสู่ mesosphere ครับ ระยะ 600 ถึง 2,900 กิโลเมตร แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่า 600 ถึง 2,900 เป็นยังไง ตรงนี้ไง เห็นชัดมากเลยเนี่ย บริเวณนี้ครับ บริเวณที่ความเร็วมันเพิ่มขึ้นแบบมันความจริงมันก็เพิ่มเร็วเพิ่มขึ้นช้าๆเนาะ แต่ว่าที่เด่นสุดๆคือบริเวณนี้มีความเร็วสูงครับ สูงกว่าโซนอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัดเนาะ เพราะฉะนั้น ก็คือบริเวณนี้เป็นของแข็งที่มีความหนาแน่นสูงครับผม โอเค ความเร็วสูง v เนาะ v สูง บริเวณนี้เป็นของแข็งที่มีความหนาแน่นสูงมากนะครับ เอ้ยโทษนะไม่ใช่ density ครับ สูงปรี๊ดนะฮะ ครับผม และหลังจากนั้น พอพ้นชั้นเดี๋ยวโทษที ลืมเขียน ตรงนี้เป็น mesosphere พอพ้นชั้น mesosphere ไป ปรากฏว่าจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น นี่ครับ S หาย S หายอย่างนี้ แสดงว่าเข้าสู่ชั้น outer core ซึ่งมีคุณสมบัติสำคัญที่สุดที่ทำให้ S หายก็คือการที่มันเป็นของเหลวนั่นเอง โอเค มาปาร์ต outer core ของเหลว S หายครับผม ระยะเนี่ยไปถึงประมาณ 5,140 กิโลเมตรนะฮะ ครับผม ซึ่งบริเวณนี้จะ S หาย นี่คือสิ่งสำคัญของมัน S หายครับผม และหลังจากนั้นคือ inner core ก็จะประมาณ 6,371 กิโลเมตร ครับผม ซึ่งโซนนี้ก็จะมีลักษณะคือ P เนี่ย นี่ฮะ เห็นป่ะ เห็นนี่ป่ะ ความเร็วของ P เพิ่มขึ้นแบบฉับพลัน ก็คือกลับมาเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะ กลับมาเป็นเส้นตรงเหมือนเดิมนั่นเองครับ เอ้ย กลับมาเป็นคลื่นความเร็วสูงเหมือนเดิม จากที่กลายเป็นคลื่นความเร็วต่ำตอนที่ผ่าน inner core เอ้ย ตอนที่ผ่าน outer core นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะแบ่งได้เป็น 4 ส่วน คือ lithosphere เอ้ย โทษครับ 5 ส่วน lithosphere asthenosphere mesosphere outer core และ inner core นะครับผม ประมาณนี้ แล้วถามว่า เอ๊ะ แล้วมันต่างจาก crust ต่างจาก mantle ต่างจาก core ยังไงคำตอบคือ ต่างกันนิดนึงครับ เพราะว่าต่างกันนิดนึงเนาะ ต่างกันไม่เยอะ อย่างเช่น mantle เนี่ย ก็จะเทียบได้กับ mesosphere นะครับ แต่มันก็มีบางส่วนของmantle ที่ไปอยู่ในชั้น asthenosphere นะครับ แล้วก็แต่ว่า lithosphere เนี่ย ก็คือส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ความเร็วต่ำถูกไหม ก็จะกินพื้นที่ส่วนของ crust เป็นส่วนใหญ่นะฮะ คือ crust ทั้งหมดก็จะอยู่ใน หรือว่าแผ่นเปลือกโลกเนี่ยก็จะอยู่ใน lithosphere แล้วคราวนี้ก็จะมี mantle ไปปนนิดนึงนะครับพูดง่ายคือ asthenosphere กับ mesosphere เนี่ยเป็น mantle ฮะ เนาะเป็น mantle แล้วก็มันโดยไอ้ mantle เนี่ยก็จะล้ำเข้าไปใน lithosphere นิดนึงนะครับ โอเค ส่วน outer core inner core ก็เหมือนเดิมเนาะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปครับ ทีนี้ การแบ่งเนี่ยครับ นอกจากจะแบ่งโดยอาศัยเกณฑ์ของความเร็วได้แล้วเนี่ย ยังมีการแบ่งอีกแบบหนึ่งคืออาศัยเกณฑ์ของส่วนประกอบทางเคมีได้ครับ นี่เอาหนึ่งนะปึ๊บ อาศัยเกณฑ์แบ่งโดยอาศัยเกณฑ์ของส่วนประกอบทางเคมีก็แบ่งได้เหมือนกันไม่ใช่ไม่ได้แบ่งได้โดยใช้เกณฑ์ความเร็วอย่างเดียว ทีนี้ส่วนประกอบทางเคมีแบ่งโลกออกเป็นแค่กี่ส่วน ก็จะแบ่งได้ตามที่น้องคุ้นเคยครับ ก็คือ crust mantle แล้วก็ core นั่นเองนะหน้าตาคุ้นๆเนาะโอเค ครับผม ทีนี้มาดูทีละอันเลย เริ่มจากอันแรกเปลือกโลกหรือ crust ชึบ crust เปลือกโลกเนี่ยมี 2 ประเภทครับ คือประเภท continental หรือเรียกว่าเปลือกโลกทวีป และประเภท oceanic หรือที่เรียกว่าเปลือกโลกสมุทร ทีนี้มันก็จะหน้าตาอย่างนี้ นี่ ฝั่งขวาเนี่ยครับนี่คือบริเวณที่มหาสมุทรต่อกับทวีปเนาะ ฝั่งขวาเนี่ยก็คือบริเวณที่เป็น continental โทษครับตัวเล็กไปไหมเนาะ ฝั่งซ้ายคือบริเวณที่เป็น oceanic สิ่งที่จะสังเกตได้ชัดเจนอย่างหนึ่งเลยก็คือ continental เนี่ยหนากว่า oceanic แบบสุดๆนะครับ แล้วก็ โอเค นี่คือสิ่งแรกที่เราสังเกต continental หนากว่า oceanic โอเค ทีนี้ต่อไปครับแป๊บนึงนะฮะแล้วคราวนี้ก็จะเห็นได้ว่า oceanic เนี่ยบางถูกไหมฮะ แต่ว่าเราต้องรู้นะครับว่า oceanic เนี่ยมีความหนาแน่นสูงกว่า continental เนาะโอเค ทีนี้ต่อไปอีกอย่างหนึ่งคือ แร่ที่เป็นส่วนประกอบครับเห็นไหมว่าบริเวณ oceanic เนี่ยพี่ระบายสีสีทึบไว้ ถามว่าทำไม เพราะ oceanic เนี่ยจะมีสีเข้มกว่าครับ เพราะมีแร่แมกนีเซียม มีแมกนีเซียมครับผม ซึ่ง continental จะไม่มีแมกนีเซียมเนาะทำให้ oceanic เนี่ยมีสีเข้ม ทีนี้ มันก็จะเข้าสู่เรื่ององค์ประกอบเคมีถูกไหมครับ มันก็จะมีชื่อเรียกของหิน เขาจะเรียกหินที่อยู่ใน continental crust ว่า sial และจะเรียกหินที่อยู่ใน oceanic crust ว่า sima ถามว่าชื่อนี้มาจากไหน sial เนี่ยมาจากซิลิคอน บวกกับอลูมิเนียม ไซมามาจากซิลิคอน อันนี้นี่คือ แมกนีเซียม และ A คือ Al พูดง่ายคือ เขาก็บอกเรามาไกลๆอยู่แล้วนะว่า oceanic เนี่ย มีแมกนีเซียมอยู่เยอะกว่า continental นั่นเอง ทีนี้ ถามว่า oceanic พบที่ไหน oceanic crust เนี่ยครับก็อย่างตามชื่อเลยก็คือพบในมหาสมุทรเนาะและ continental crust ก็จะพบตามผิวทวีป แต่ว่า oceanic crust เนี่ยครับ ไม่ได้พบแค่ใน พบที่ ตามเกาะด้วยเนาะเกาะภูเขาไฟอย่างเช่น ฮาวาย และไอซ์แลนด์ ก็จะเป็น oceanic crust นะครับ ส่วนพื้นที่อื่นๆเนี่ยฮะที่เป็นพวกภูเขาเขาหิมาลัย เขานู่นเขานี่ เขาร็อกกี้ เขาเอลป์ประเทศไทย พื้นกรุงเทพอะไรเงี้ยฮะ มันก็จะเป็น continental crust ทั้งหมดเนาะไม่ค่อยมันก็จะไม่เป็น oceanic crust นั่นเองสรุปคือแบ่งกันค่อนข้างง่ายนั่นเองฮะ ทีนี้ โอเค ประมาณนี้ รู้เรื่องเนาะ oceanic มีแมกนีเซียม เป็นไซมา continental เป็นไซออลนั่นเอง ครับผม เข้าใจง่ายๆ ทีนี้ เพิ่มเติมอีกนิดนึง อันนี้ต้องจำนะครับ คือ oceanic เนี่ย นอกจากจะเป็นไซมาแล้ว ยังประกอบด้วยหินสีเข้มก้อนหนึ่ง ที่เรียกว่าบาซอลต์ แผ่น oceanic เนี่ย oceanic crust เนี่ยครับ ประกอบด้วยบาซอลต์เป็นส่วนใหญ่ แต่ continental crust เนี่ยครับ จะพบหินหลายประเภทมาก แต่หลักที่จะพบก็คือหินแกรนิต โอเคจำไปนะ บาซอลต์กับแกรนิตนะครับ โอเคฮะ โอเค ประมาณนี้ สรุปว่ารู้ประมาณนี้นะครับ คือ continental เนี่ยหนากว่า oceanic เนาะ แล้วก็ oceanic มีแมกนีเซียมทำให้เป็นสีเข้ม หินเรียกว่าไซมา แล้วก็เป็นหินบาซอลต์แล้วก็มีหินบาซอลต์เป็นส่วนประกอบ ส่วน continental เนี่ยเรียกว่าไซอัลมาจากซิลิคอนกับอลูมิเนียม แล้วก็มีหินแกรนิตเป็นส่วนประกอบหลักนะครับ โอเค
จะเป็นจำนวนบวกถูกไหมเลขบวกก็คือ2กำลัง4เป็นไงตัดกันได้เลยเหลือตอบ1นั่นเองเป็น2กำลัง1เนาะ2กำลัง1
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะคะ
ตอบข้ออะไรเลย ข้อ3กันเลยเห็นปะ